สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ก็เมื่อคืนก็ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนก็คือสิ ชุ่มฉ่ำนะครับเนาะฝนตก ก็คืออยู่บ้านนี่ฝนตกแห้งๆครับเมื่อคืนก็คือ หลังจากที่อากาศมันร้อนอบอ้าวมาหลายมื้อครับก็ ใส่เต็มที่เลยเมื่อคืนนี้ครับ ครับก็สำหรับมื้อนี้ครับก็ สิมาเว้าถึง พอดีมีคำถามครับมีคำถามในช่องของผมนี่แหละ ที่เพิ่นถามมาว่าควายนี่มันเป็นสัดจักมื้อนะครับ ก็เลยสิเอามาบอก มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้ ฟังนะครับว่า ควาย ปกตินี่มันสิเป็นสัดจักมื้อนะครับ ถ้า การนับการเป็นสัดของควายของงัวของควายนี่แหละครับ ก็คือ ปกตินี่เขาก็สินับกันช่วงที่ควายยืนนิ่งนะครับ เขาสินับเป็นชั่วโมงที่0ที่งัวควายมันยืนนิ่งย่อมให้ผสมนะครับย่อมให้ตัวเถิกผสม ก็คือถ้า ภาษาวิชาการมันก็สิเอิ้นstanding heat เนาะ standing heat ก็คือตัวเมียย่อมให้ตัวผู้ขึ้นผสม หรือว่ายืนนิ่งนี่แหละนะครับเพิ่นก็จังสิเริ่มนับ ถ้าสำหรับของควายนี่ครับ มันก็ จะนับอยู่ประมาณ ก็คือจะเริ่มนับนะครับ ตอนที่ยืนนิ่งนะครับ ก็เป็น ชั่วโมงที่0ถ้าช่วงที่ผสมนะครับ ช่วงที่ผสมก็คือผสมได้เลยนะครับ ถ้าผสมโตนะครับ ผสมโตก็คือตอนที่ยืนนิ่งก็คือใส่พ่อพันธุ์ผสมสามารถสิผสมได้เลยนะครับ แล้วก็ผสมไปได้ ก็นับไปประมาณได้ประมาณ นั่นแหละครับ ประมาณได้24 ชั่วโมงนี่แหละครับถ้าผสมโตบ่เกินนะครับอาจจะบ่เกิน24 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าผสมเทียมนะครับ ผสมเทียมนับตอนใดนะครับ ก็ ถ้าผสมเทียมถ้า สิให้แบบอันนี้อีหลีก็คือนับหลังจากนั้นชั่วโมงที่24นะครับ ชั่วโมงที่24ไปจนถึงชั่วโมงที่36นะครับ นี่ก็สิเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับสำหรับการผสมเทียมนะครับ ก็คือนี่ครับผมเบิ่งเปรียบเทียบจากอ้างอิงจากใบนี่นะครับใบผสมเทียมนี่แหละนะครับ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดมาให้นะครับ ผมก็เลยเอามาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ได้ฟังกันนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้ากรณีที่ควายที่มันเป็นสัดปกตินะครับ ก็คือจะประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าบางโตมันก็จะมีการเป็นสัดยาวนี่ครับเราก็ต้องเบิ่งแต่ละโตนะครับ สังเกตอาการแต่ละโตนะครับ มันสิบ่ บางโตมันก็สิผิดปกติแน่นะครับ เป็นสัดยาวแน่นะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือปัญหาที่เรา ของคนเลี้ยงควายก็คือปัญหาการจับสัดนี่แหละครับ เพราะว่าบางเทื่อเราก็บ่ฮู้นะครับ ว่าควายมันยืนนิ่งตอนใดนะครับ บางเทื่อเราบ่มีพ่อพันธุ์ บ่มีเช็คเกอร์อิหยังจั่งซี้นะครับ บ่มีตัวผู้ในคอก มันก็เฮ็ดให้เรา อันนี้จับสัดยากแหน่นะครับ แต่ว่าเราก็พยายามนะครับ แต่ว่าถ้าปกตินี่ครับ ผมก็สิอาศัยเบิ่งจากเมือกนั่นแหละนะครับ เบิ่งจากเมือกเอา แล้วก็นับก็ประมาณเกือบๆ 24 ชั่วโมงแล้วครับ หลังจากที่เราเห็นเมือก แต่ปัญหาก็คือที่ผสมโตนะครับ ประมาณ ถ้าเห็นเมือก ผมเฮ็ดคลิปไว้อยู่ครับ เดี๋ยวจั่งใดผมสิแปะลิงก์ไว้ให้เบิ่งนะครับ แต่มันก็เบิ่งยากนะครับ บางคนก็บ่มีเวลาได้สังเกตนะครับ บ่มีเวลาได้เบิ่ง บางเทื่อมันก็นี่แหละครับ คือปัญหาหลักๆ เลยนะครับ ของการจับสัดนะครับ ก็คือคำตอบนะครับ ควายนี่เป็นสัดจักมื้อนะครับ เป็นสัดจักมื้อก็คือ ถ้านับจากชั่วโมงที่ 0 ถึงชั่วโมงที่ 36 นี่ครับ มันก็ประมาณมื้อครึ่งนะครับ มื้อครึ่ง นี่แหละครับ แต่ว่างัวนี่ งัวมันก็สิเร็วกว่าควายแหน่ งัวนี่ก็ประมาณ 12 ถึง 18 ชั่วโมงนี่แหละครับ ที่ผสมนะครับ ถ้างัวเขาสิผสม ถ้าสมมุติที่เขามักเว้ากันนะครับ ถ้าเห็นขึ้นตอนเช้าก็สิผสมตอนแลงอิหยังซี้นะครับ สำหรับงัว แต่ว่าควายนี่มันสิเป็นสัตว์ยาวกว่า ยาวกว่างัวอยู่นะครับ นี่แหละครับ ก็คือคำตอบนะครับ น่าสิได้คำตอบสำหรับคนที่ถามมานะครับ แล้วก็เห็นหลายครับ เห็นหลายที่คนมักสิเขียนผิดนะครับ คำว่าเป็นสัดในงัว ของงัวของควายนี่ก็คือใส่ดอเด็กสะกดเด้อครับ บ่แม่นสัตว์ที่แบบเป็นตอเต่าวอแหวนการันต์นะครับ มีหลายๆ คนนะครับ ก็ใส่คำบ่ถูกนะครับ คำว่าควาย งัวควายเป็นสัดก็คือใส่ดอเด็กสะกดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ขังคอกอย่างเดียวเลยครับ ควายอยู่บ้าน เพราะว่าบ่มีหม่องเลี้ยง ขี้ก็หลายบาดนี้ <laughs> ขี้เต็มเลยครับนี่ ผมบ่ได้ตักออกเลยครับ เพราะว่าอยากสิแบบว่า เก็บขี้ฝุ่นไว้ในคอกเลยนะครับ ผมบ่อยากตักออกมาทางนอก เพราะว่าถ้าตักออกมาผมก็บ่มีหม่องเก็บคือเก่า ก็เลยให้อยู่ในคอก มันก็สิมีเปียกมีแฉะแหน่นะครับ แต่ว่าคิดว่าก็เอาหญ้าเอาหยังมาใส่นำนะครับ บ่ให้มันเปียกแฮงนะครับ นี่ครับ ให้เบิ่ง เมื่อคืนฝนตกแบบคักเลยนะครับ นี่ครับ ก็ให้กินหญ้านะครับ หญ้าก็เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้ ก็ตัดออก มันก็แก่แน่แหละครับ นี่ครับ ตัดหญ้าแก่ออก เพราะว่าผมตัดบ่ทัน มันกินบ่ทันนะครับ ตัดให้มันป่งใหม่นะครับ หญ้าที่ปลูกไว้มันก็บ่ทันแน่นปานใด ผมก็เลยบ่อยากไปตัดนะครับ หญ้าแพงโกลาที่ปลูกไว้นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวสิไปตัดออกอยู่ดอกนะครับ ถ้าให้มันได้อายุก่อนจัก 3 เดือนนี่แหละนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็แม่ก้อน ตัวนี้ก็เป็นก้อนทองกับก้อนเงินนี่ครับ อยู่คอกนี้ ก็ท้องเบิดซุโตแล้วครับ ก็น่าจะเกือบๆ 2 เดือนแล้วครับ น่าจะครบรอบ ผ่านรอบไปเบิดละ ฝั่งนี้ก็เป็นแตงกวากับแตงไทย ตัวนี้ก็ 2 เดือนกว่าแล้วครับ ท้อง เข้าเดือนที่ 3 แล้วครับ หญ้าก็เป็นหญ้าธรรมชาตินี่ครับ ก็เป็นหญ้าแก่แล้วก็ คือมันยาวแฮงนะครับ ผมตัดบ่ทันแล้ว มันก็แก่ถิ่ม ผมก็เลยตัดออกแล้วก็เอามาให้กินนำ แล้วก็เอามาให้เป็น เอามาใส่ต้นไม้ต้นอันนี้นำนะครับ ถ้ามันหลายแฮง บางเทื่อเราใส่คอกมันก็เป็นปุ๋ยนะครับ ให้ย่อยสลายเป็นปุ๋ย เดี๋ยวช่วงปลายปีก็คือสิได้เอาออกนะครับ โอเคครับผม สำหรับคำถามนะครับ ที่เพิ่นถามมาว่า ควายเป็นสัดจักมื้อนะครับ ก็ประมาณ ควายเป็นสัดก็ประมาณมื้อครึ่ง ที่เหมาะสมในการผสมนะครับ ถ้าผสมโตก็ประมาณชั่วโมงที่ จากยืนนิ่งนะครับ ชั่วโมงที่ 0 ถึง 24 นี่แหละนะครับ แล้วก็ถ้าเหมาะสมกับผสมเทียมก็หลังจากชั่วโมงที่ 24 ถึง 36 ก็อยู่ประมาณนี้ ก็คาบเกี่ยวกัน อาจสิผสมช้าผสมเร็วก็ แต่ว่าถ้าผสมเร็วก็อาจจะดีกว่าผสมช้านะครับ ถ้าในกรณีที่เราผสมเทียม อาจจะบ่ถึงชั่วโมงที่ 24 ก็ได้นะครับ อาจสิประมาณที่ 20 ก็น่าสิได้ครับ แต่ว่าก็ต้องลองนะครับ ผมก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับ ผมก็ต้องลองคือกันนะครับ เพราะรอบนี้นี่ผมใช้วิธีผสมโตเบิดเลย เพราะว่าผมมีปัญหาในการจับสัดนี่แหละนะครับ แต่ว่าก็เริ่มฮู้แล้วครับ เริ่มจับจุดได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้า ปีหน้าก็จะค่อยว่ากันใหม่นะครับ เพราะว่าผสมเทียมก็ดี เพราะว่าเราเลือกพ่อพันธุ์เราได้นะครับ พ่อพันธุ์ที่ดังๆ ให้ลูกดีๆ นะครับ ก็มีหลายครับช่วงนี้ ก็ต้องเลือกเบิ่งว่าเราต้องการแบบใดนะครับ แต่ปีหน้านะครับ ปีหน้าอยากได้ควายเผือกนะครับ เดี๋ยวต้องหาพ่อพันธุ์ควายเผือกมาไว้ในคอกนะ มาผสมนะครับ บ่แม่นหาน้ำเชื้อนะครับ หาน้ำเชื้อควายเผือกมาผสมนะครับ ปีหน้าคิดว่าสิใช้ควายเผือก น้ำเชื้อควายเผือกทั้งสี่ตัวนี่แหละนะครับ แล้วก็ต้องถ้าติดตามเบิ่งนะครับ อยากได้ควายเผือกมันเป็นตาฮัก โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ